อิติสุคะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุ ทุกขังอนิจจังอนัตตา พุทโธ พุทโธ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเล่าเรื่องพระเนื้อผง ของหลวงปู่ทิม แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น ให้ฟังกันนะครับ อันดับแรกหลวงปู่ทิมได้กล่าวกับ จ๋าเหม่งบุตรบุญธรรม ของท่านไว้ว่าการจะสร้างพระ เนื้อผง อะไร ใดๆก็ตาม ต้องสร้าง เศียรพ่อแก่ หรือองค์ครูขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรก วันนี้ผมจะ เสนอ การสร้าง พระเนื้อผงเศียรพ่อแก่ขึ้นมา เป็นรูปเป็นร่าง ได้ยังไงครับ เศียรพ่อแก่ เป็นก็มีสองเนื้อ เช่นเคยครับ เศียรพ่อแก่เป็นเนื้อลองพิมพ์แบบปกติ นะครับ เป็น สีขาว ผสมว่าน ของหลวงปู่ทิมและผงพายกุมารหลวงปู่ทิม ด้านหลัง กดด้วยผ้าจีวร หรือผ้าสังกติ ของหลวงปู่ทิม นะครับแล้วก็ โรยพลอย สีแดง ไว้ นะครับ ผมจะให้ดู ผ้าลาย สังกติด้านหลังนะครับ ถ้าเป็น พระ ยุคต้นๆของหลวงปู่ทิม จะกดด้วยผ้า จีวร จะเป็นตาข่ายแบบนี้ครับ อันนี้ครับชมเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเศียร พ่อแก่หรือ เรียกกันว่า ฤาษี อิสริโก นะครับมุนี นะครับ น่าจะเห็นนะฮะอันนี้น่าจะชัดกว่านะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อสีขาว นะครับ เห็นชัดไหมครับ อันนี้ กดเสร็จ หลวงปู่ทิมได้เอามาฝัง ไว้ผงพายกุมารเพื่อรักษาเนื้อผิวนะครับ อันนี้ครับสีขาวนะครับ มาดูเนื้อสีดำนะครับ เนื้อสีดำก็ตำราการทำก็เหมือนกันครับ ด้านหลังฝังพลอยแดงนะครับ ดินโป่งเจ็ดป่าช้านะครับ ผสมผงพายกุมารฝังพลอย แบบไม่ตัดปีกนะครับ ส่วนมากจะไม่ตัดไม่ตัดปีกนะครับ นี่นะครับ ที่มาที่ไปของเศียรพ่อแก่หรือองค์ครูอิสริโกมุนีนะครับ ปัจจุบันนี้รูปปั้นน่าจะทำเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดหรือสิบเก้าเนี่ยครับ อยู่ราวๆสองปีนี่นะครับ แต่ฤาษีพ่อแก่เนื้อผงชุดนี้จะสร้างเมื่อตอนปีพศสองพันห้าร้อยสิบกว่าๆครับนะครับ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น